โอเคครับ วันนี้เราก็ทานข้าวเช้าเรียบร้อย เตรียมตัวที่จะ กลับบ้านนะครับ โดยไปส่งคุณตาที่ลพบุรีก่อนนี่ แพ็คของข้างบนเรียบร้อย ใส่กระโปรงหลังเต็มอัตรานะครับ ก็ บ้านเก่าของเรานะครับ ของคุณยายทวดมากกว่า หกสิบ กว่าปีเนาะ เป็นอนุรักษ์ได้เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ แล้วไปดูกันระหว่างทางครับ ระหว่างทางญาติก็ได้แนะนำให้มาทานขนมจีนต้นตังนะครับ เขาจะให้ซื้อของกลับกรุงเทพ ก็เลยต้องวนรถมาเล็กน้อย เดี๋ยวลองมาดูนะว่าที่นี่มีอะไรทานกันบ้างนะครับ มาถึงปั๊มน้ำมันแล้วครับ ตอนนี้มีแผนว่าจะ แวะทานเที่ยงกันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นร้านขนมจีนพร้อม ไก่ย่างส้มตำและ อื่นๆอีกมากมาย แล้วก็มีช็อป มีของฝากชำร่วยด้วยนะครับ เราก็มาแวะอเมซอนเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานของเราอยู่กันครบนะครับ ดื่มกาแฟ กัน กาแฟอะไรครับ ชาใช่ไหม อันนี้กาแฟ โอเคครับ โอเคมาถึงบ้านคุณตาคุณยายเรียบร้อย ส่ง ทีมงาน <laughs> คราวนี้ คุณป๊าขับมาจาก เลยมาลพบุรี ตอนนี้ก็จะต้องเป็นลูกชายมอบหมายให้ลูกชาย
ลพบุรีไปกรุงเทพมันก็เหมือนเดิมเหมือนที่มา
ใช่ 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 โอเค เดี๋ยวส่งคุณยายก่อนนะครับ เดินทางกลับนะครับ เข้ามาที่มอเตอร์เวย์แล้วก็มาพบกับรถเยอะประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามีอุบัติเหตุหรือว่าทำทางอะไรหรือเปล่า แต่ใกล้ถึงแล้วครับ อีก สี่สิบเอ็ด นาที สี่สิบห้า กิโล ก็จะถึงบ้านเป้าหมายแล้วครับ แต่เดี๋ยวจะไปแวะทานข้าวก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาถึงร้านอาหารและก็ได้จัดการกับสิ่งทั้งหลายทั้งมวลในโต๊ะเรียบร้อย เมนูของเรามีอะไรบ้าง
มียำเอ่อวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้น กะเพราเป็ดกรอบ ผักบุ้งไฟแดงที่ไม่มีหลักฐานแล้ว
<laughs> เก็บหลักฐานหมด โอเค ถือว่าสาขานี้ใช้ได้เนาะ
นี่ไงดูจากกุ้งจากอันนี้จากจาน
จัดไปสามตัวจุกๆ โอเค
สองตัว
แล้วทางนู้นกี่ตัว
สองตัว
ส่วนคนนู้นไม่ทานกุ้งนะครับ ก็สรุปว่าเป็นอาหารมื้อ
ประจำบ้าน
ที่อร่อยที่กลับมาถึงกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าบ้านกันแล้ว ก็สรุปว่าปิดทริปสำหรับด่านซ้ายวันนี้ แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้า บ๊ายบาย